อาบน้ำเตรียมตัวที่ฉันจะไปแฮนที่เชียงใหม่แล้วกับเพื่อนสาว แต่ว่าตอนนี้คือหิวมากอะหาอะไรกินก่อนกินอะไรดีวะสั่ง Grab ดีกว่า แคมเปญ GrabPay อุ้ยนี่ลดเยอะกว่าสั่ง GrabFood อีกอะถ้าจ่ายผ่าน GrabPay อะลดสูงสุดถึง 560 บาท ลดอีกต่อสูงถึง 1,280 บาท เมื่อสั่งครบ 5 ครั้ง ขั้นต่ำ 300 บาทต่อครั้ง ในเดือนพฤษภาคมนี้ โค้ดส่วนลดใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 มิถุนายนนี้ ตายแล้ว ดีนะที่ฉันเป็นสาวก GrabPay อยู่แล้วอะฉันใช้ส่วนลดเลยสิ
A few moments later.
รวดเร็วทันใจ อุ้ยนี่สั่งเหมือนที่บ้านมีงานกันนะเนี่ย เวลากูเป็นคนที่เห็นของลดของถูกอะไรเงี้ยกูจะรีบซื้อไว้ก่อนอะ โอ๊ยแต่หิวมากอะคือมันอะไรก็น่ากินไปหมดอะ โอ้ยอยากกินเจ๊แดงมาก ไม่ว่าร้านไหนเนี่ย Grab Food เขาก็จัดให้นะเฟรนช์ฟรายน้ำคือเลือกไม่ถูกกลัวมา4รสเลยค่ะ จ่าย GrabPay นะคะ โดยการตัดผ่านบัตรนะ คุณผู้ชมบอกเลยว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วไม่ต้องรอนานเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยได้ส่วนลดเยอะกว่าการจ่ายด้วยเงินสดอีกนะคะ โค้ดส่วนลดของ GrabPay สามารถดูได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อสั่ง GrabFood จ่ายด้วย GrabPay ลดกระหน่ำสูงสุด 560 บาท แล้วยังลดอีกต่อสูงสุด 1,280 บาท เมื่อสั่งครบ 5 ครั้ง ขั้นต่ำ 300 บาทต่อครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะอิ่มหนำกันเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าโค้ดส่วนลดเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 มิถุนายนนี้ ดูรหัสส่วนลดใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะพอสอ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวตกเครื่อง เพื่อนสาวรออยู่ เตรียมผจญภัยลันลาค่ะเราจะไปแฮนกันที่เชียงใหม่
วันนี้ไปกับเรา เดอะเกเตอร์ครับ
ไปไหน
เฮาจะพาไปเที่ยวเจียงใหม่เนอะ
เออ
ถ้าจะบินเราก็ต้องแคปหน้าจอหมอพร้อมให้เรียบร้อย
ไอที่พัก private ของมึงอะโทรเลย confirm ว่าเราจะเข้าพักแล้ว
โทร
มาเช็คก่อน ทีมถึงแล้วค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ค่ะมาวันนี้ไงคะ
ตลก
พรุ่งนี้เหรอคะ บ้าวันนี้ไง คุยกันไว้คือวันนี้ไงพี่ มึง
อะไร
อะไรเจ๊
เขาให้พักพรุ่งนี้
เจ๊ มึงจะบ้าเหรอก็จองวันนี้พักวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ไง มึงจริงไม่รอเล่นปะเนี่ย
แล้วไม่ได้ถามเขาเหรอ
แต่มันไม่ได้บอกว่าวันที่ไปไม่เปิดไง
เขาจะเสร็จวันรุ่งขึ้นเขาก็คิดว่าอีอาร์ตจะเข้าวันรุ่งขึ้น
ด้วยความที่ฉลาดที่ไม่ได้เยอะ
ก็คือ ไม่ได้
<laughs>
ก็คือหนูอะจองไว้บอกเขาเป็นวันที่ไงซึ่งจริงๆแล้วอะเขาเปิดวันเสาร์
แต่วันนั้นเราไปวัน
กูก็เข้าใจว่าวันศุกร์
วันศุกร์
ศุกร์
กูก็เข้าใจว่าไอ้วันเลขวันที่ที่เขาบอกคือวันศุกร์ไง
นะ
แล้วพาพวกกูไปด้วย
ใช่
แล้วคือวันนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นวันศุกร์เสาร์เชียงใหม่คนเยอะมาก
ใช่
โรงแรมที่เราโทรโรงแรมที่เรารู้จักอ่ะไม่มีว่างเลย
ลองวีคเอนด์เนาะมีคนมาพักอะไรเยอะแยะแตกกัน่มากพี่กายก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยไปแถวนั้นแหละแต่ว่าเดี๋ยวไปให้เจอพ่อหลวง
ใช
เผื่อเขาจะมีบ้านพักแนะนำแบบว่าโฮมสเตย์แบบอีดอกใกล้ชิดธรรมชาติแบบเอ้ย
เออ
สกสรร
พ่อหลวงบอกมีอยู่ที่นึงอยู่บนเขาแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดตังอะไรแค่แบบตอนเช้าไปช่วยเขาเก็บชาอะไรอย่างงี้ก็ได้ภาพลิชชี่อ่ะมือที่เขาใส่ชุด
ลิชี่ ลิชี่ดวง
ก็เหมือนอยู่นะ แล้วก็โอเคเอาที่นี่ทุกคนสรุปกันว่าเอาที่นี่
อันนี้ที่เรามามันยังไม่พร้อมใช่ป่ะเขายังสร้างไม่เสร็จ แต่ว่าพ่อหลวงอ่ะเขาอยู่แถวนี้เขาบอกว่ามีถ้าเป็นที่พักชาวเขาเขาไม่ได้คิดตังค์แต่ว่า มึงก็คือไปช่วยเขาเก็บใบชาจ่าย
โอ้สบาย
โอ้ยสบายมากเก็บใบชาเก็บอะไรกาแฟไหมใช่ไหม เราไม่สามารถเอารถเราไปได้เพราะว่ามันเหมือนขึ้นเขาก็ต้องใช้รถเขาอะโฟวิว
นั่งข้างหลังกา
นั่งข้างหลังอ่ะ
โอ้ ไม่หนาวจนสั่นเลย
ข้างบนมันหนาวหนาวป่ะพ่อ
หนาวครับตรง ประมาณ18 19องศาครับ
18 องศา
โชคดีของเราเนาะ
ขอบคุณมึงนะที่ดิวงานไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยนอน
ดิวไงที่พักยังสร้างไม่เสร็จ
ขึ้น ข้างนี้ปุ๊บพ่อก็นั่งไปด้วยไม่มีคนขับ
ก็เป็นประสบการณ์ไป
อ่ะเขาก็มา
แล้วคือเขาเห็นเราอะยังไม่ได้กินข้าวไม่อะไรเขาบอกว่าแวะไปกินข้าวก่อนคือความใจดีแล้วก็เฮ้ยมันแบบว่า back to basic
อ่า ใช่แล้ว บรรยากาศความเย็นความอุ้ยดอก feel good มากสุขแบบเย็นสบายโอ้ยดูแบบ
แล้ว ถนนบ้านเบิ้ลของเขาอะอยู่ได้แถวเนี้ยแต่ก่อนเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่พอโควิดอะมันก็เลยล้างเราคิดว่าอ่ะบ้านพ่อหลวงอย่างที่จะให้เรานอนอะไม่ต่างกันจากตรงนี้หรอกแบบ
แน่นอน
บรรยากาศบนเขาดีๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้กูถามแม่อุ้ยมาเขาบอกว่าที่นี่ ปกติมีนักท่องเที่ยวจีน มากันแบบ วันละ300-400 คนเลยนะมาเล่น zipline ก็คือเป็นแบบธุรกิจทัวร์พามาเลยพอนักท่องเที่ยวมาใช่ไหมมาเล่นที่นี่ปุ๊บเขาก็เดินชมหมู่บ้านเดินถ่ายรูปชาวบ้านเขาเปิดร้านค้าเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ยเขาก็มีรายได้หมุนเวียนในชุมชนด้วยแต่พอโควิดปุ๊บ zipline ปิดนักท่องเที่ยวไม่มาชาวบ้านเขาก็เงียบ ไม่ทำอะไร
แล้วพวกเราดันมาขอ อาศัยเขาแทนมันมาขอข้าวเขาอีก เราก็ไปอาศัยเขานอนแล้วก็ต้องมาช่วยเขาทำกับข้าว
อันนี้ทำอะไรบ้างคะ
อันนี้ผักกาดนั่นแกงผักรวมอันนี้แกงมะเขือเทศ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
กับข้าวทำอะไรกินกัน
กล้วยยัดที่นอน
ผักท้องถิ่นเขาอะ
ใบเมี่ยงใบเมี่ยง
ใบเมี่ยง
ใบเมี่ยงของเขามันคือใบชาแม่
แล้วเราอะไม่รู้เราก็แดกใหญ่เลยเว้ย เพราะว่าเราอะจริงๆอยากนอนหลับคือกินอิ่มแล้วนอนหลับแต่พอแดก
เพราะว่าสรรพคุณเขาบอกว่าอะไรนะเจ๊
กินแล้วนอนไม่หลับเพราะมันคือใบชา แม่แต่มันไม่เกี่ยวใช่ไหมว่ากินแล้วนอนไม่หลับอะไรเงี้ย
ไม่รู้อะ
ข้าวแม่ก็อร่อยข้าวมันเหนียวเหนียวหนึบๆอะ
ใช่ต้องเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยอะ
แม่ตั้งใจให้น้องศกุนตลาไง
โอ้ยแกงแคกับลำแม่
จริงเหรอ
กินข้าวกันเสร็จฟ้าจะเริ่มมืดแล้วพ่อเหลืองก็รีบๆขึ้นไป
รีบขึ้นดีกว่า จะเป็นถนนและด้านซ้ายเหมือนเป็นทางขึ้นเขาในใจกูคิดนะ ไม่ใช่ทางนี้หรอก ไม่ใช่ทางนี้หรอกใครจะไปขับรถไม่ใช่ถนนด้วยอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนแข่งขึ้นภูเขาอ่ะแล้วพอเลี้ยวเข้าไอ้ทางที่กูคิดว่ามันไม่น่าใช่อ่ะจังหวะเนี้ย
อีดอกกูนึกว่าอยู่ออฟโรด ไม่หยุด
ไปมึงถึงแล้วพ่อหลวงบอกว่า เดี๋ยวลงไปข้างล่างอีกประมาณ
กูไม่เห็นบ้านคนเลยตอนนี้ที่สายตากู
มันอยู่ข้างล่างมึงลงไปดู
เอายังไง
นี่จะนอนนี่เหรอครับ จะนอน
ไม่นอนได้ไหมอ่ะ ใครอยากกลับยกมือขึ้น
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะก็คือจองที่พักผิดเองค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ค่ะคุณอาอันนี้ก็ตัวต้นคิดเรื่องค่ะที่อยากจะมาเที่ยว
ขอสักหนึ่งบทเพลงได้ไหม
ว่า
ก็เลยต้องถอนตัว
อ้าวหยุดค่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ลง
ลงไปแค่นี้พ่อหลวงมาตามแล้วไป
โอเคแล้วเราต้องการขึ้นที่พักแล้วตอนนี้ แล้วก็เดินพาเดินลงไปเอ๊ะมันเหมือนไม่ใช่ทางที่มนุษย์จะเดินอ่ะมันเดินเลาะป่าเข้าไปแล้วบ้านเนี้ยเวลาคนอยู่มันกลับบ้านยังไงวะ บ้านมันสวยนะมึงบ้านหลังแรกอะโอเค ล้อมเราไม่มีบ้านเพื่อนบ้านอะไรเลยก็คือมองเห็นเขา
เราก็อยากแจ้งใจว่าเอ้ยอันนี้คือต้นหอมชนีอินดี้ไม่ใช่โจโฉ
แต่เขาบอกว่าไม่ได้นอนหลังนี้ใจก็คือคิดว่าหลังนี้คงดูแย่ไป
อาจจะมีอีกหลังนึง
ใช่แล้วก็เดินลงไปอีกเดินลงไปอีกแล้วกูก็เห็นเพิงแล้วแต่กูคิดว่าไม่น่าใช่หลังนี้
สรุปว่า
ใช่ค่ะ หลังไหนอะที่เรานอน
พอหลังจากที่เราเดินออกมาปุ๊บอีแพนเค้กนี่แหละอีตัวต้นเรื่อง อีเนี่ยแหละค่ะ
อีแพนเค้กว่าไง
โอ้ยกระซิบข้างหลังเลย มีคนตาย
ยังไงอะแม่ก็ มาดูแล้วมันไม่ใช่เพราะเราคิดว่า เราจะมานอน ขอนอนบ้านเขาแต่ว่าอันนี้มันเป็นบ้านที่เหมือนบ้านร้าง แล้วเราก็เป็นผู้หญิงสวยงามแล้วก็ไม่ปลอดภัย
ไม่แล้วด้วยประเด็นคือห้องน้ำอ่ะ น่าจะมีปัญหา
ห้องน้ำมันใช้ไม่ได้จริง
ใช่คือมันใช้ได้สำหรับผู้ชายที่ยืนแบบแป๊บเดียวแต่ว่าดึกๆแล้วต้องปวดอึแน่นอน
คือเพราะผู้ใหญ่บ้านอ่ะเขานึกว่าพวกเราคงอยาก adventure
เมื่อคุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
นอนในแบบป่า
แต่ว่าคุณลุงที่เขาพามาเขาบอกว่าไปนอนบ้านเขาได้พ่อหลวงที่แนะนำคุณลุงที่แนะนำน่ารักนะที่พาเรามาพยายามหาบ้านให้เราเพราะว่า ไม่อยากจะพูดหรอก
ไม่
ก็ไม่อยากจะความผิดให้ใคร
เลยไม่พูดอะไรเลย
ใช่แล้วคือพอมา
พูดได้เหรอ
ประเด็นเลยน้องที่ตามมา แต่ผิดหลังนี้เลยพี่ระวังนะ
อ่ะ
กูจะจิกหัวแล้วปิดหัว พูดทำไม
อ่ะเราขึ้นไปดูบ้านลุง
ไปดูบ้านลุงทีนึง
เดี๋ยวก็รู้
ประมาณ30 ปีได้ ตอนผมเป็นเด็กแล้ว
มีไพ่ไหมพ่อ สรุปว่าวันนี้เรานอนที่นี่กันนะทุกคน ขอโทษกับความผิดพล
ด้วย
ไม่ผ่าน
ที่บ้านพ่ออะไรจ๊ะ พ่อ
พัน
พ่อชื่อพันพ่อชื่อพัน บุญคุณยังไม่ต้องมีกันเลย
สุดท้ายก็ลงมาที่บ้าน
ความลำบากของพวกเราที่เอาไปให้คุณลุงเขาอะอีพวกเนี้ยอาบน้ำเย็นกันไม่ได้ แต่เขาพวกเขาอาบกันได้คุณลุงอะชาวบ้านเขาอาบได้แต่พวกเราคืออาบไม่ได้แล้วเขาไม่ได้มีน้ำอุ่นเขาก็ต้มน้ำให้พวกเราอะหลายหม้อมากอะจนหม้อดำอะหม้อดำกับหม้ออีเนย
ไม่มันมีสองทางเลือกก็คือมึงจะอาบน้ำคืนนี้หรือจะอาบพรุ่งนี้ ทุกคนก็เลือกอาบคืนนี้ไงเพราะว่าตอนคืนอาจจะมีน้ำอุ่นแล้วก็อาบแล้วนอนเลยอาจจะไม่สกปรกมากเช้ามาแค่แปรงฟันแล้วก็ไปเก็บชาเป็นการตอบแทน
ก็จะเป็นความวุ่นวายที่ชาวบ้านต้องมาช่วยกันลุมแล้วก็พ่อเจ้าของบ้านต้องช่วยกันต้มน้ำ
ขอบคุณคุณพ่อ
ขอบคุณคุณลุงคุณลุงน่ารักมาก
อีกแพ็กเกจ
ใครจะอาบน้ำบ้าง
ผม
ไปเตรียมน้ำให้
หนูไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องต้มอะไรเลย
ไม่เอาต้มน้ำก็พอ
กูไม่อาบอยู่แล้วกูเลยไม่บ่น กูอาบช่วงล่าง
โอเค
ครึ่งล่างครึ่งบนกูว่า bye bye
แยกย้าย
แยกย้ายไปถ้าเกิดเราทำ vlog อะช่วงที่เราแบบอ่ะแยกย้ายทุกคนเราใช้มือปิดมือ
มึงรายการเราต้องไม่เหมือนคนอื่น Good night นะทุกคน
คุณหมาบัดดี้
มันก็วิ่งตามเราด้วยแล้วก็บัดดี้น่ารักแล้วผ่านทางโค้งแบบโค้งเจ้าถิ่นหมาเยอะเอ้บัดดี้ไปไหนวะ
มันลุมกัดบัดดี้พ่อหยุดก่อนพ่อหยุดก่อนพ่อ ฮัลโหล
ฮัลโหลไฮ ไม่สั่งของ ก็ไม่ได้มาส่งของมาส่งเด็ก
เฮ้ย ขอบคุณ ขอบคุณกูยัง ถ้าไม่ได้กูเนี่ยคงไม่นอนที่นี่หรอก
ที่นี่เขามีเสาตรงกลางไว้ด้วยนะคะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
นี่ไงคะตึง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 นี่ไว้เต้นนะคะ